ซึ่งครั้งนั้นมีการสร้างหอไอเฟลเป็นสัญลักษณ์ของงาน รัชกาลที่หกจึงพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ที่ทุ่งศาลาแดง ประมาณ สามร้อยสามสิบหก ไร่ ทุ่งศาลาแดงแห่งนี้ เดิมทีเป็นทุ่งนา เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เมื่อสิ่งก่อสร้างสำหรับงานถูกรื้อถอนออกไป สวนลุมพินีถูกทิ้งร้างจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สวัสดีครับ พบกับลุงตุ้มและเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมกันอีกครั้ง สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบสอง ลุงตุ้มขอนำเสนอทุกท่านในเรื่อง สวนลุม พระราชมรดกรหก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นตามลุงตุ้มมาเลยครับ สวนลุมพินีหรือที่นิยมเรียกสั้นๆว่าสวนลุม ปอดใจกลางกรุงเทพ ถือเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของกรุงเทพและของประเทศไทย เปิดให้บริการตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตั้งอยู่บนถนนพระรามที่สี่ ล้อมรอบด้วยถนนวิทยุ ถนนราชดำริ และถนนสารสิน แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ก่อสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด บนที่ดินส่วนพระองค์เนื้อที่ สามร้อยหกสิบ ไร่ ณ ทุ่งศาลาแดงที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระราชทานให้เป็นวนสาธาร หรือสวนสาธารณะแก่ประชาชน แต่เดิมนั้น ชาวสยามมีแนวคิดเรื่องต้นไม้ใหญ่กับความเป็นเมืองที่เจริญแล้วที่สวนทางกัน ชาวสยามบางส่วนมองว่าบ้านเมืองที่พัฒนา คือการมีตึกสูงเรียงรายในเมือง ต้องไม่มีต้นไม้ให้รกตา จึงเกิดการตัดต้นไม้ใหญ่น้อยแทบไม่เหลือ เพื่อสร้างถนน สร้างอาคารบ้านเรือน รวมทั้งการถมคูคลองที่มีมาแต่อดีตเพื่อทำถนน ปัจจุบันเกิดภาวะโลกร้อน ฝุ่นจิ๋ว ควันพิษ อุณหภูมิเฉลี่ยในบ้านเมืองสูงขึ้น ความคิดดังกล่าวเริ่มพลิกกลับ ชาวกรุงทั้งหลายกลับโหยหาที่จะอยู่กับธรรมชาติ โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ พืชและสวน คนในเมืองจะมีความสุขมากขึ้นหากมีสิ่งแวดล้อมที่ดี สามารถสร้างสุขภาพจิต สร้างบรรยากาศที่มนุษย์ขาดแคลน นับเป็นความโชคดีของคนกรุงเทพ ที่ในหลวงรัชกาลที่หกทรงมีพระวิสัยทัศน์เกี่ยวกับสวนสาธารณะ ที่เป็นพระราชมรดกตกทอดแก่ชาวพระนครมาจนถึงปัจจุบัน สวนสาธารณะที่เป็นคุณูปการ เป็นสวรรค์ เป็นที่พึ่งพิงของคนกรุงเทพ ย้อนกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกรวมทั้งสยามประเทศ รัชกาลที่หกจึงทรงมีพระราชดำริให้จัดงานแสดงสินค้านานาชาติ หรือเทรดแฟร์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศสยาม ด้วยพระราชประสงค์จะให้ชาวสยามได้เห็นสินค้าต่างๆ ที่ชาวสยามผลิตได้เอง และต้องการนำเสนอสินค้าของสยามให้ชาวต่างประเทศได้เห็น เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ ทรงโปรดเกล้าให้เตรียมจัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ขึ้น ซึ่งงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์เป็นงานแสดงสินค้าของแต่ละจังหวัดในสยาม คล้ายกับงานแสดงสินค้าโลกเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่จัดขึ้นณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งครั้งนั้นมีการสร้างหอไอเฟลเป็นสัญลักษณ์ของงาน สำหรับงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์กำหนดจัดในฤดูหนาวปลายปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สถานที่จัดงานจะต้องเป็นพื้นที่กว้างขวาง ซึ่งขณะนั้นรัฐบาลไม่มีงบประมาณ รัชกาลที่หกจึงพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ที่ทุ่งศาลาแดง ประมาณ สามร้อยสามสิบหก ไร่ ซึ่งเป็นที่ดินส่วนพระองค์ที่เหลือจากการก่อสร้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดงานแสดงสินค้า ทุ่งศาลาแดงแห่งนี้ เดิมทีเป็นทุ่งนา เป็นสถานที่ประกอบพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปีในสมัยรัชกาลที่หก ทรงตั้งพระราชหฤทัยว่า เมื่อเลิกการจัดงานแล้ว พื้นที่ตรงนี้จะทำเป็นสวนพฤกษชาติ เป็นสวนขนาดใหญ่ มีต้นไม้แบบป่าในเมือง ร่มรื่นสวยงามแห่งหนึ่งของกรุงเทพ เป็นรมณียสถานสำหรับประชาชนพักผ่อนหย่อนใจ เช่นเดียวกับสวนสาธารณะในต่างประเทศ ที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรมาจากมหานครลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าพระยายมราช ปั้นสุขุม เสนาบดีกระทรวงนครบาล ทูลเกล้าถวายแบบสร้างวนสาธารหรือสวนสาธารณะ และเริ่มทำการก่อสร้างสวน มีการขุดสระขนาดใหญ่ สร้างเกาะลอยกลางน้ำ ตัดถนนและสร้างถาวรวัตถุ เช่นหอนาฬิกา ตึกแบบกรีก ปลูกพันไม้พื้นเมืองจากทุกภาคของประเทศ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า ทรงสละพระราชทรัพย์เป็นทุนประเดิมในการเตรียมสถานที่จัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ และยังเป็นการเฉลิมฉลองที่พระองค์ทรงครองราชย์มาครบ สิบห้า ปี เท่ากับรัชกาลที่สอง รัชกาลที่หกทรงพระราชทานนามสวนสาธารณะแห่งนี้ไว้ตั้งแต่ก่อนที่สวนจะสร้างเสร็จว่า สวนลุมพินี ตามชื่อสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ณ ตำบลลุมพินีวันประเทศเนปาล ส่วนการคมนาคมเพื่อให้ประชาชนและชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวได้สะดวก จึงต้องวางรางรถรางจากถนนเจริญกรุง เลียบคลองสีลมผ่านสวนลุมพินีไปสุดทางที่ประตูน้ำ อำนวยความสะดวกแก่ผู้มาชมงาน การทำงานเพื่อสร้างสวนลุมพินีเป็นไปด้วยความราบรื่น แต่แล้วประชาชนชาวไทยก็หัวใจสลาย เมื่อพระองค์ผู้ให้กำเนิดสวนลุมพินีได้เสด็จสวรรคตในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด แผนงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ที่มีกำหนดจะเปิดในวันที่ หนึ่ง มกราคมนั้น ต้องสะดุดหยุดลงอย่างน่าเสียดาย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด จึงโปรดเกล้าให้งดจัดงานสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ เมื่อสิ่งก่อสร้างสำหรับงานถูกรื้อถอนออกไป สวนลุมพินีถูกทิ้งร้างจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โครงการสวนสาธารณะจึงถูกรื้อฟื้นขึ้นอีกครั้ง นายพลตำรวจตรี พระยาคทาธรศรีหราชบานเมือง เทียบอัศวรักษ์ อดีตจเรตำรวจ ข้าราชบริพารใกล้ชิดรัชกาลที่ หก ขอเช่าพื้นที่ เก้าสิบ ไร่จากกรมโยธาเทศบาล จัดทำเป็นสวนสนุก ชื่อวนาเริงรมย์ เปิดการแสดงมหรสพ ออกร้านขายของ ขายอาหาร มีเครื่องเล่นสำหรับเด็ก เช่นชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน และนำค่าเช่ามาปรับปรุงที่ดิน นับแต่นั้นมา สวนลุมพินีจึงเป็นสถานที่ให้ความเพลิดเพลินสนุกสนานแก่ประชาชน มีทั้งการละเล่น แข่งว่าว วิ่งวัว ชิงช้า ม้าหมุน โดยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด ทรงพระราชทานที่ดินให้รัฐบาลดูแล และมีกระแสรับสั่งให้ใช้พื้นที่ส่วนที่เหลือ เปิดเป็นสวนสาธารณะให้ประชาชนได้เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจ ตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระบรมเชษฐา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หม่อมหลวงกรีเดชาติวงศ์ นายช่างชั้นหนึ่งกองช่างนคราธร ได้เข้าปรับปรุงสวนสาธารณะ โดยติดต่อนายโอบุญโฮเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาหม่องตราเสือจากสิงคโปร์ ให้ช่วยสร้างสนามกีฬาสำหรับเด็กขึ้น และจัดตั้งสวนเพาะชำขยายพันธุ์ไม้สำหรับตกแต่งพระนคร ซึ่งต่อมาได้ใช้เป็นสถานที่จัดงานระดับชาติ เช่นงานฉลองรัฐธรรมนูญ การประกวดนางสาวสยาม รวมทั้งเป็นที่จัดงานลอยกระทง งานวันเด็ก และจัดรายการโชว์จากต่างประเทศต่างๆ ตั้งแต่นั้นมา สวนลุมพินีจึงกลายเป็นสถานที่แห่งแรกในพระนครที่เหมือนสวรรค์ที่ร่มรื่นเพื่อการพักผ่อน ทั้งให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ประชาชนเช่นในต่างประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นเคลื่อนทัพเข้าสู่ประเทศไทย และได้เข้ายึดสถานที่ราชการหลายแห่ง เช่นพื้นที่ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนช่างกลปทุมวัน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และสวนลุมพินี เพื่อใช้เป็นค่ายของทหารญี่ปุ่น เพราะกองทัพญี่ปุ่นตั้งศูนย์บัญชาการกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทยที่ถนนสาทร กล่าวได้ว่า สวนลุมพินีคือจุดเริ่มของสวนสาธารณะสมัยใหม่ของประเทศไทย และเกิดจากพระราชดำริอันเป็นประกายความคิดทำให้เกิดแรงบันดาลใจให้มีการสร้างสวนสาธารณะขึ้นอีกหลายแห่งในประเทศไทย เพื่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในเวลาต่อมา สวนลุมพินีเคยเป็นที่ตั้งของภัตตาคารที่โด่งดังในชื่อเพนินซูล่า หรือชื่อภาษาไทยคือกินรีนาวา เป็นภัตตาคารอาหารจีนขนาดใหญ่ สร้างเป็นรูปเรืออยู่กลางน้ำใกล้เกาะลอย ซึ่งภายหลังได้เกิดเพลิงไหม้จึงได้ยุติกิจการ นอกจากนั้นภายในสวนลุมพินียังประกอบไปด้วย พระบรมรูปรัชกาลที่หก สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์ผู้ให้กำเนิดสวนลุมพินี ลานตะวันยิ้ม ลานเพื่อกิจกรรมนันทนาการที่ออกแบบเพื่อคนพิการโดยเฉพาะ มีทางลาดแทนขั้นบันได สนามเด็กเล่นชนิดพิเศษ ที่จอดรถคนพิการ และสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนด้อยโอกาส สโมสรพลเมืองอาวุโสแห่งกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ณอาคารลุมพินีสถาน เป็นที่พบปะสังสรรค์ พักผ่อนออกกำลังกายและฝึกอาชีพของผู้สูงอายุ และในอาคารยังมีเวทีลีลาศหมุนได้ ใช้เป็นที่จัดกิจกรรมลีลาศและฝึกสอน ศูนย์สร้างโอกาสเด็กลุมพินี ให้บริการแนะนำ ปรึกษา ช่วยเหลือ สอนหนังสือแก่เด็กเร่ร่อน ห้องสมุดประชาชนสวนลุมพินี เสนอบริการในรูปแหล่งค้นคว้าความรู้จากหนังสือและวิดีทัศน์ มีบริการสมัครสมาชิกและสามารถยืมคืนหนังสือได้ สื่อสิ่งพิมพ์ที่มีให้อ่านมีทั้งหนังสือ หนังสือเรียน หนังสืออ้างอิง หนังสือเด็ก ศูนย์เยาวชนลุมพินี นำเสนอกิจกรรมกีฬา ฝึกสอนแก่เด็กและเยาวชน จัดสถานที่และอุปกรณ์กีฬาไว้ให้บริการสมาชิก ธรรมะในสวน กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยมีการทำบุญตักบาตรและแสดงธรรมะโดยพระสงฆ์ ดนตรีในสวน มีการจัดแสดงดนตรีไทยและสากล เช่นการบรรเลงเพลงจากวงบางกอกซิมโฟนีออเคสตรา
จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม อี พี ที่ สามสิบสอง ในเรื่องสวนลุมพระราชมรดกรหก หากท่านชอบเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม รบกวนกดติดตาม และกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ